สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายศิวรัตน์ไทยครับ ชื่อเล่นชื่อกัปตันครับ วันนี้ผมจะมารีวิว หนังสือเรื่อง Peppa Pig ครับ หนังสือหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ผมชอบหนังสือเรื่องนี้เพราะว่าตอนเด็กๆผม ผมเคยดูคลิป Peppa แล้วนะครับ ก็ผมก็เลยตัดสินใจซื้อหนังสือมาอ่านนะครับ หนังสือ Peppa นะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตประจำวันนะคะ ก็จะมีหมูสามตัวนะครับ ก็เป็นครอบครัวกันนะครับ จะมี Mommy Pig Daddy Pig Peppa Pig แล้วก็จอชนะครับ Peppa Pig อายุหกขวบครับ ส่วนจอชอายุสี่เดือนนะครับ เดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างให้นะครับ นั่นก็คือหนังสือเล่มนี้นะครับ Peppa and George Mommy and Daddy Pig are all fast asleep. Peppa is dreaming about being a princess. จะเป็นแบบนี้นะครับ หนังสือนะครับ อ่านจบแล้วก็จะได้เรื่องราวอะไรไปด้วย แต่งประโยชน์ในภาษาอังกฤษได้ด้วย สนุกแล้วก็แถมยังได้ภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถไปซื้อใน Lazada หรือ Shopee ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ ก็กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ